คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อ่า สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเจ้าค่ะเนาะอ่ามื้อนี้อัน เอ้ยทั้งห้องกับเมอยแพงเมอยทั้งกวงแล้ว ในใจแม่มั่นก็อยากลุกขึ้นเต้นพุ่นแหล้ว
เต้นได้เต้นแล้ว
<laughs> อ่าเนาะค่ะเมื่อหันอ่าแม่นางปู่อุดมของเฮาเนาะค่ะ เพิ่นก็ อ่าได้ปล่อยตัวเลขไปแล้วเนาะค่ะก็คือสามตัวหรือสองตัวเนาะค่ะแต่ก็ อ่าให้ตามคำมั่นสัญญาเนาะค่ะ ว่าค่ะตัวเลขแต้วเข้าสามตัวตรง หรือว่าสองตัวตรงเนาะค่ะแต้วสิมาแก้บนอยู่ศาลตาเซตาจันของเฮาเนาะค่ะแต้วก็ได้ทำตาม อ่าศรัทธาที่ เอฟ ซี เนาะค่ะเพิ่นก็ร่วมทำบุญมาเนาะค่ะ เรื่องเว้าทั้งหมด <laughs> เอาสิเว้าแบบฟ้าวๆเนาะค่ะเพราะว่า ไอ้ตัวเลขของแต้วเนาะค่ะก็มีที่มาที่ไปก็คือตาเซตาจันเนาะค่ะเพิ่นไปบอกเนาะค่ะ เพิ่นไปบอกว่า บ่ต้องเสียใจดอก จั่งใดก็สิให้เขาคือเก่าสิบ่ให้ศาลของเพิ่นนี่เงียบเหงาเนาะค่ะเพิ่นก็บอกกับแต้วว่าจั่งซี้เพิ่นไปเข้าฝัน แล้วก็มีเลขยายของแต้วเนาะค่ะเพิ่นก็บอกว่า ยามมื้อเช้า อันไอ้กูก็ได้ไปบอกมึงอยู่เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะเพิ่นก็ไปบอกตามความฝันล่ะ เพิ่นก็ไปบอกอิหยังก็เก้าห้าแต่มันก็เก้าสี่ เนาะค่ะเพิ่นก็ไปบอกมื้อจ้อๆก็บ่ได้อ่าก็มื้อนั้นก็ได้ไลฟ์ไลฟ์สดอยู่เนาะค่ะยามมื้อเช้าเนาะแต้วก็บอกว่าให้ระวังศูนย์เด้อ อ่าห้าเป็นไปได้ห้าศูนย์อ่าห้ามมีศูนย์แต่ก็ว่าจั่งซี้เนาะค่ะ อาจจะเป็น ช่วงสุดท้ายที่แต้วบอกเนาะค่ะ อากาจ้างตาเซตาจันเนาะค่ะเพิ่นไปบอกตัวเลขของแต้วเนาะค่ะ ไปไปบอกเนาะค่ะก่อนแต้วสิเดินทางมา เพิ่นไปบอกเลขก็คือ มันมาตรงกับอันนี้พอดี ตรงกับเลขที่แต้วจุดได้เนาะค่ะ
กับเลขธูป
ตรงกับเลขธูปเนาะค่ะ เพิ่นไปบอกนั่นก็คือศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสาม
ค่ะ แต่เลขของเฮาเพิ่นมาจุดได้หยังก็สามสามห้าศูนย์
สามห้า สามห้าศูนย์
ค่ะ อย่าลืมเนาะค่ะสามตัวนี่ก็คือเฮ็ดให้แตกมาแล้วเนาะ
ตรงกันเป๊ะเลยตัวนี้
จ้า
เลขที่คือแตกสามตัวตัวนี้
แม่นค่ะ เพิ่นไปบอกศูนย์ห้าสามเนาะค่ะ มาที่นี่เลขย้ายของแต้วเนาะค่ะ เพิ่นไปให้ก็คือ ห้าเก้าศูนย์
ห้าเก้าศูนย์
ห้าเก้าศูนย์เก้าศูนย์
จ้ะ ห้าเก้าศูนย์เนาะค่ะ ค่ะกับ มาที่นี่สองตัวเนาะค่ะ สองตัวเพิ่นไปให้ของตาเซตาจันของเฮาเพิ่นไปให้น่ะก็คือเก้าหก แต่แต้วเพิ่น <laughs> มาเหยียบเพิ่นถึงเก้าเจ็ด <laughs> จ้าเพิ่นไปให้เก้าหกเด้อค่ะ ตาเซตาจันของเฮาเนาะค่ะเพิ่นไปให้ก็คืออันแต้วบอกไปว่าหันแล้วเนาะ
ครับ
โอ้ทั้งบอกทั้งเมื่อย <laughs> เมื่อย เอฟ ซี เมื่อยแฮงค่ะก็ให้ให้เพิ่นจดเอาเนาะค่ะ
เพียงแนวทางเด้อ
ค่ะทุกอย่างก็ให้ให้เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะถือผิดก็อย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อล่ะเอาแนวเอาแนวมาจด
เขียนให้เบิ่งได้ไปยังตัวใหญ่ๆมา
เอาเอากระดาษกันเนาะค่ะเดี๋ยวสิ
ผู้ใดมีกระดาษ
สมมุติเมื่อกี้นี่คือผม
สมุดอยู่ไหนเมื่อกี้นะที่เขียนตัวเลขนะให้น้องแต้วเขียนเลย
เขียนก็ได้
ค่ะ
ไม่
อยู่อยู่น้ำหนองในเตียง
ขอกระดานใหญ่ๆหน่อย
อ้าวใครอยากแก้พี่น้องกล้องไหล
เส้นสำคัญนะตัวนี้
เออบัดนี้ซ้ำนี่ติ
โอ้เพิ่นอยู่ข้างหน้าเขาเนาะ
กระดาษแล้วมีไหม
เมื่อยเมื่อย
กระดาษก็มีครับฮะ
ชึบ
ชัดๆ
สาม
ชัดๆครับ
สามห้าศูนย์เนาะ
ห้า
อันนี้เป็นเลขเป็นเลขถูกเนาะ
ศูนย์อันนี้เลขเลขถูก
เลขถูกของเฮา
แต่ตอนนี้ก็หายไปแล้วครับเลขถูก
อันนี้อันตายายเพิ่นไปให้ตาเซตาจันเพิ่นไปให้เนาะ
เลขตัวนี้เคยแตกสามตัวมาแล้วนะครับ
อ้าวจังว่าต่างเร็ว
เลข
บ่ทันได้ปล่อย
ศูนย์
อันละบ่
ห้า
ห้าสาม
สาม
คือสิอันเร็วแท้
สามห้าศูนย์กับศูนย์ห้าสามกับตัวเดียวกันต้น
ทูบ
แม่นค่ะ
กลับกันซื่อๆ
สามห้าศูนย์
ถูกกับอันนี้ตัวเดียวกันเด้อค่ะ
เลขตาจันศูนย์ห้าสาม
โอ้ยเมื่อยเมื่อยให้ เอฟ ซี เมื่อยบ่เมื่อยปานนี้เที่ย
เมื่อยเนาะแดดร้อน
โอ้ตัวเดียวกันเลยเนาะ
แม่นค่ะตัวเดียวกัน
ศูนย์ห้าสามสามห้าศูนย์
แต่สามตัวมาเลยเด้อ
ยายก็ไปบอกตากับยายเนาะตัวใดก็คือว่าเมื่อยเมื่อยถึงลืมยังก็เก้าป่ะเอ้ยห้าห้าศูนย์เก้าเนาะแม่นบ่
ห้าเก้าศูนย์
ห้าเก้าศูนย์
เออห้าเก้าศูนย์เนาะห้าศูนย์เก้าห้าเก้า
ห้าเก้าศูนย์ครับ เก้า
ห้าเก้าศูนย์
ห้าเก้าศูนย์ครับ
บ่แม่นอันนี้เด้ เอฟ ซี มันจำอันนี้ลางเที่ยมันเมื่อยเมื่อยเมื่อยมื้อนี้เมื่อยกว่าเก่าอันนี้ของยายไปบอกอันนี้ตาเซตาจันเพิ่นไปบอกสองตัวนำสองตัวเพิ่นให้เก้าหก
มีเลขมากบองวันนี้
เลขมักในใจแต่ว่ามักเก่า
เลขเก่ายังครับ
เลข มาเก้าสาม
เลขมักคือเก่าสามนะครับท่านผู้ชม
แม่นค่ะเลขมาคือเก้าสาม เลขมันบ่ได้หลายตัวเนาะค่ะ เอฟ ซี เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
อืมนี่ตัวมัก ถือตัวหรอ
นี่แหละค่ะ
มาถือทางละ
โซ่ว่าที่นี่
ฮ้อนฮ้อน
เอาโชว์โชว์โชว์
โอ้ท่านนี่เพิ่นจะเป็นลมแล้ว
พี่น้องถ้าเบิ้งโดนแล้ว
ห้อง
สิเป็นลม
เอา
ยกกันนี้นะน้องแต้วยกกันนี้นะ
ชัดบ่เนาะพี่น้องเอ้ย
ชัดจะบะเชง
จะบะชิง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหมุนเนาะค่ะเดี๋ยว
ค่อยๆหมุนจ้ะ
เออเอาเริ่มจากทางนี้ก่อนเอา
หมุนเอา
เริ่มจากฟัง
ท่านผู้ชมเอา
เลขทูบก็คือสามห้าศูนย์
ครับ
ตาเซตาจันไปบอกศูนย์ห้าสาม
ครับ
ย้ายเนาะค่ะนักคนอันหาเลขย้ายของแต้วเนาะค่ะเพิ่นไปให้ห้าเก้าศูนย์แล้วก็เก้าเก้าหก
ครับ ครับ
เก้าหกนี่คือของตาเซตาจันของเฮาเด้อเก้าหกนี่ย้ายเพิ่นให้ตัวเดียวก็คือห้าเก้าศูนย์
ครับ
ค่ะเลขมาของแต้วก็คือเก้าสามแล้วก็เจ็ดสามค่ะ
วงให้แน่เป็นหยังล่ะน้องแต้ววงบอกของ
ขอดให้แน่ขอดให้แน่
เอาไว้สุดท้ายก็ได้เอ้า
วงไหม
อ่า
เอาไว้สุดท้ายเด้อ เอฟ ซี เพิ่นสิมาติดตาม
เดี๋ยว
<laughs> จ้าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆเนาะค่ะ
อ๋อเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หยุดหยุดนิดนึง
หยุดจึกเนาะค่ะ
จ้ะเออหยุดจึก
ยุดเบรกเบรกเอ
หยุดจึก
บี เอส โพด
จึกอ่าโอ
หยุดจึก้เลย
อ่า
หยุดจึกเลย
อ่าหมุนทางโน้นด้วยครับอ่า
วนอยู่นี่
ให้ครบทุกช่องครับมาน้ำกัน
หยุดบ่หยุดจึ๊ก
คุณไหม
หยุดจึก
อ่า
โอเคหยุดจึกแล้วครับ
สามศูนย์ห้า
หยุดจึกนะคะเพราะว่าเลขจะออกตัวนี้เลยหยุดเลย
โอ้ย สามห้าศูนย์ สามห้าศูนย์ห้าศูนย์เก้า
จักสมงครับ
เก้าหกเก้าสามเจ็ดสามนะครับ
จึกเลย
สามห้าศูนย์กับศูนย์ห้าสามตัวเดียวกันพี่น้องไปตัดเอาเด้อ
ยึดก็เจ็ดหมดแล้ว
อ่าของน้องแต้วนะครับงวดวันที่สิบหก
เอาเดี๋ยวสิทายให้ขนาด
กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ อ่าชัดแล้วละจะบะเชงละ
หมุนชัดแบบชัดแล้วตอนนี้
อ่าเห็นบ่ครับ
อ่า
ศูนย์
อ่า
ตาเซตาจันไปบอกศูนย์ห้าสาม
ครับ
เลขย้ายไปบอกห้าเก้าศูนย์
ครับ
ค่ะเลขมักก็คือเก้าสามกับเจ็ดสามค่ะ
อ่า
มันมาอีกนิดนึง
หยุดจึกนะคะ
อ่าหยุดเยอะ
จึกหยุดจึก
เลขที่ออก
เลขมักเลขมัก
เลขที่ออกที่ออกสามตัวตรงนี่แหละของแต้ว
แล้วเลขนี้เป็นชุดแรกเนาะน้อง
ตามตัวตรงเด้อ
เป็นชุดแรกค่ะ
แต้ว อาจจะมีอ่าโค้งสุดท้ายบ่
โค้งสุดท้ายค่ะจะมีโค้งสุดท้ายเนาะค่ะโค้งสุดท้ายอาจจะมีเพิ่มเติมตัวหนึ่งหรือสองตัวเนาะค่ะเพราะว่า
อ่า
แต้วเป็นมือที่แต้ววงกลมให้เนาะค่ะ
ครับ
ถือพิษกับยาวากันเนาะค่ะ เอฟ ซี ทุกอย่างแต้วก็ขอให้เป็นแค่แนวทาง
เป็นเพียงแค่แนวทาง
ถ้ามันผิดมากก็คอมเมนต์ดีๆเนาะ
ผิดมากก็คอมเมนต์ให้ดีๆเนาะค่ะคอมเมนต์แบบน่ารักน่ารัก
อย่าว่ากันเนาะ เป็นแนวทาง
อย่าด่าว่า
มาทางนี้นิดนึงจ้ะ
เออ
ทางนี้มือ เอาโค้งสุดท้ายน้องแต้ว มือไหน
โค้งสุดท้ายก็คือวันที่สิบสิบสี่เนาะค่ะ
นัดพี่น้องบ่ สิบสี่
ครับสิบสี่
ค่ะเดี๋ยวจะบอกอีกเที่ยนึงเนาะค่ะจะจะ
เรื่องเวลาเนาะเรื่องเวลาได้บอกกันหนึ่ง
จ้า
อ๋ออ่าวันที่สิบสี่เนาะจะวงกลมให้วันที่สิบสี่เนาะ
ที่สิบสี่นะครับ
วงกลมจะมาที่นี่ไหมจะรู้ว่า
ก็บ่ทันได้รู้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปทำบุญก่อน
เอ้ ยน้ำน้ำน้ำตาเส้นขึ้นมาแบบ
อ๋อ
เพราะว่าแต้วสิเดินสายบุญต่อไปเนาะค่ะ
ยังไม่รู้ว่าจะวงกลมที่ไหน
เก้าวัด
เก้าวัดค่ะอาก็เชิญชวนเอฟ
อ่า
ซี เนาะค่ะสายบุญทุกท่านเนาะค่ะ เดี๋ยวเขาจะค่ะเมื่อย
ครับเบิ่งตัวเลข
ตัวเลข
นะครับตัวเลขอีกครั้งหนึ่งเนาะนะครับผมเนาะ
เอาเดี๋ยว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 ขอก่อนขอก่อน
จ้ะ
เอาตัวเลขสามห้าที่มาของสามห้า
บอกอะไรเนี่ย น้องแต้วให้เลข
ตัวเลข ตัวเลขคือสามห้าศูนย์เลขจุดธูปได้เนาะค่ะ
สามห้าศูนย์ ครับ
ตาเซตาจันไปให้เฮาก็คือศูนย์ห้าสามมันมีอยู่บ่โอ้มีตอนสามหาเพิ่นวงกลมให้แล้วตอนนั้น
โอ
ตาเซตาจันไปวงกลมให้แล้วนะ
้ ครับ
จ้ะ
ไหนวงกลมอันไหน
ในศาล
อยู่ในศาลค่ะ
อยู่ในศาล
จ้านั่น
วงกลมให้แล้ว
<laughs> มันไปวงกลมไปถ่าแล้ว
อ๋อไปวงกลมแล้วสามหา
จ้า
สามหาไปวงกลมให้แล้ว
ศูนย์ห้าสามศูนย์ห้าสามมาจากไหน
เอา เนาะเป็นจังไดเมื่อยบ่
ศูนย์ห้าสามก็คือตาเซตาจันเนาะค่ะเพิ่นไปเข้าฝันเนาะค่ะ
ครับ
เพิ่นว่ามึงก็บ่ต้องเสียใจดอกงวดนี้กูสิให้มึงคือเก่าเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะค่ะ
อืม
เพิ่นก็อยากม่วนของเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นอาจจะก็ได้สร้างก็บ่รู้ละหม้องหั้น <laughs> หรือว่าสิจับรางวัลใหญ่เนาะค่ะก็บ่รู้
อืม อื มอืมแม่น สามตัวแตกกับโอ้โห
เพิ่นไปให้ศูนย์ห้าสามแล้วก็เก้าหกเนาะค่ะ
ครับ
จ้า ส่วนตัวเลขที่น้องแต้วมักก็คือจะมีเก้าสามกับเจ็ดสามเนาะค่ะทุกอย่างแต้วก็ขอให้เป็นแค่แนวทางถือผิดก็อย่าว่ากันเนาะค่ะก็ขอให้ติดตามแต้วไปตลอดเนาะค่ะ เดี๋ยวอีกบ่เดือนสองเดือนก็
อันนี้กี่เดือนแล้วนี่
<laughs> จะได้จะได้ไปคลอดแล้ว
ในท้องนี่กี่เดือนแล้ว
เจ็ดเดือนละ
อ่ะขอบคุณนะครับ
เจ็ดเดือนค่ะ
ขอบคุณละลาย
เจ็ดเดือนแล้ว
เจ็ดเดือนละ
อ่า
เจ็ดเดือนแต่ช่วงนี้ยังไม่ได้บอกวัน
เอฟซีทั้งสอง ช่องเลยนะครับ
คุณตาสาว
ก็ได้ไปแล้วนะครับสำหรับแนวทางของ น้องแต้วนะครับ อ่าทั้งเลขตาไปบอกทั้งเลขย่าไปบอกนะครับ แล้วก็เลขที่น้องแต้วมักนะครับ ก็ได้ไปทั้ง สาม ตัว สอง ตัวครบหมดแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่อง ทั้งสองช่องเลยนะครับทั้งช่อง YouTube สีขอรภูมิทีวีแล้วก็ช่อง YouTube สาวสีขอพาเลาะนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอยุติ อ่าแต่เพียงเท่านี้นะครับให้พี่น้องโชคดีโชคมาทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีนะครับ